พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สัปดาห์ที่ ห้า เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกดาเนียลบทที่ สิบสาม ข้อ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เวลานั้น ประชาชนที่มาชุมนุมกันตัดสินลงโทษให้ประหารชีวิตนางสุซันนา ตามข้อกล่าวหาของผู้อาวุโสทั้งสอง ทุกคนเชื่อเขาเพราะเขาเป็นผู้อาวุโสผู้พิพากษาประชากร จึงตัดสินลงโทษให้ประหารชีวิตนาง นางสุซันนาร้องตะโกนดังสุดเสียงว่า ข้าแต่พระเจ้านิรันดร พระองค์ทรงทราบความลับทุกประการ และทรงทราบทุกสิ่งก่อนที่จะเกิดขึ้น พระองค์ทรงทราบว่าทั้งสองคนนี้กล่าวเท็จปรักปรำข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องตายทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำสิ่งใดผิด ดังที่เขาเหล่านี้กล่าวร้ายปรักปรำข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังเสียงของนาง ขณะที่เขากำลังนำนางไปประหารชีวิต พระเจ้าทรงดลใจชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อดาเนียล เขาร้องตะโกนเสียงดังว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมมีส่วนร่วมในความตายของหญิงผู้นี้ ประชาชนทุกคนหันไปถามเขาว่า ท่านพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ดาเนียลยืนอยู่ในหมู่คนทั้งหลายพูดว่า ชาวอิสราเอลเอ๋ย ทำไมท่านจึงโง่เขลาเช่นนี้ เหตุใดท่านจึงตัดสินลงโทษหญิงชาวอิสราเอลคนหนึ่งโดยไม่สืบสวนความจริงเสียก่อนเล่า จงกลับไปพิจารณาคดีเถิด เพราะคนเหล่านี้เป็นพยานเท็จปรักปรำนาง ประชาชนทุกคนก็รีบกลับไป บรรดาผู้อาวุโสพูดกับดาเนียลว่า เชิญมานั่งกับพวกเรา จงแสดงความคิดของท่านให้เราฟังเถิด เพราะพระเจ้าประทานความเฉลียวฉลาดเยี่ยงผู้อาวุโสให้ท่าน ดาเนียลตอบเขาว่า จงแยกสองคนนี้ให้อยู่คนละแห่ง แล้วข้าพเจ้าจะสอบสวนเขา เมื่อแยกทั้งสองคนจากกันแล้ว ดาเนียลก็เรียกคนหนึ่งมาถามว่า ท่านนี่ยิ่งแก่ก็ยิ่งชั่ว บัดนี้บาปที่ท่านเคยทำในอดีตก็ปรากฏให้เห็น ท่านเคยตัดสินคดีอย่างอยุติธรรม ลงโทษคนบริสุทธิ์และยกโทษให้ผู้ทำผิด ทั้งทั้งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า อย่าประหารชีวิตผู้ชอบธรรมและบริสุทธิ์ บัดนี้ถ้าท่านเห็นหญิงคนนี้จริงๆจงบอกสิว่า ท่านเห็นเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้อะไร เขาตอบว่าใต้ต้นยาง ดาเนียลพูดว่า โดยแท้จริงแล้วท่านพูดเท็จกล่าวโทษตนเอง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะผ่าท่านเป็นสองส่วนตามพระบัญชาของพระองค์ ดาเนียลส่งเขากลับไปยังที่ของตน สั่งให้นำอีกคนหนึ่งออกมาพูดว่า ท่านนี่เป็นเชื้อสายชาวคานาอันไม่ใช่ชาวยูดาห์ ความงดงามหลอกลวงท่าน ตัณหาทำให้ใจของท่านหลงผิดไป ท่านทั้งสองคนเคยทำเช่นนี้กับบุตรหญิงชาวอิสราเอล และเขาเหล่านั้นยอมทำตามใจท่านเพราะความกลัว แต่บุตรหญิงชาวยูดาห์ผู้นี้ทนความชั่วร้ายของท่านไม่ได้ บัดนี้จงบอกมาสิ ท่านพบเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้อะไร เขาตอบว่าใต้ต้นโอ๊ก ดาเนียลจึงพูดว่า โดยแท้จริงแล้วท่านพูดเท็จกล่าวโทษตนเอง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าถือดาบคอยฟันท่านเป็นสองท่อน ท่านทั้งสองคนจะต้องตายแน่ คนทั้งหลายที่ชุมนุมกันต่างตะโกนเสียงดังด้วยความยินดีถวายพระพรแด่พระเจ้า ผู้ทรงช่วยผู้วางใจในพระองค์ให้รอดพ้น เขาทั้งหลายรุมกล่าวโทษผู้อาวุโสทั้งสองคน เพราะดาเนียลทำให้เขาต้องยอมสารภาพว่าได้เป็นพยานเท็จ ประชาชนจึงลงโทษเขาเช่นเดียวกับที่เขาพยายามทำกับผู้อื่น โดยประหารชีวิตคนทั้งสอง ตามที่ธรรมบัญญัติของโมเสสกำหนดไว้ ในวันนั้นผู้บริสุทธิ์ก็ได้รอดชีวิต บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอนบทที่แปด ข้อสิบสองถึงยี่สิบ เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนว่า เราเป็นแสงสว่างส่องโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิต ชาวฟาริสีกล่าวกับพระองค์ว่า ท่านเป็นพยานให้กับตนเอง คำยืนยันเป็นพยานของท่านจึงไม่น่าเชื่อถือ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า แม้เราจะเป็นพยานให้ตนเอง คำยืนยันเป็นพยานของเราก็น่าเชื่อถือ เพราะเรารู้ว่าเรามาจากไหน และกำลังจะไปไหน แต่ท่านทั้งหลายไม่รู้ว่าเรามาจากไหน และกำลังจะไปไหน ท่านพิพากษาตามมาตรการของมนุษย์ แต่เราไม่พิพากษาผู้ใด และถึงแม้ว่าเราพิพากษาผู้ใด คำพิพากษาของเราก็น่าเชื่อถือ เพราะเราไม่อยู่คนเดียว แต่พระบิดาผู้ทรงส่งเรามานั้นทรงอยู่กับเราด้วย ในธรรมบัญญัติของท่านทั้งหลายมีเขียนไว้ว่า คำยืนยันเป็นพยานของคนสองคนเป็นที่น่าเชื่อถือ เราเป็นพยานให้ตนเอง และพระบิดาผู้ทรงส่งเรามา ทรงเป็นพยานให้เราด้วย เขาเหล่านั้นจึงทูลถามพระองค์ว่า พระบิดาของท่านอยู่ที่ใด พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้จักเรา ทั้งพระบิดาของเรา ถ้าท่านรู้จักเรา ท่านคงรู้จักพระบิดาของเราด้วย พระเยซูเจ้าตรัสพระวาจานี้ ในบริเวณที่วางของถวาย ขณะที่ทรงสั่งสอนอยู่ในพระวิหาร ไม่มีผู้ใดจับกุมพระองค์ เพราะเวลาของพระองค์ยังมาไม่ถึง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ตัวบทพระวาจาวันนี้พาเราสู่การไตร่ตรองเรื่องความขัดแย้งระหว่างพระเยซูเจ้า กับบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี คนเหล่านี้ไม่ชอบพระองค์สาเหตุเนื่องมาจากการเทศสอนและวิธีปฏิบัติของพระองค์ ดังนั้นพวกเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อหาเหตุกล่าวโทษและจัดการกับพระองค์ เขานำหญิงคนหนึ่งมายืนต่อหน้าพระองค์ เธอถูกจับได้ขณะทำผิดประเวณี พวกเขาถามพระองค์ว่าควรจัดการกับเธอตามกฎหมายของโมเสส ที่ให้ประหารเธอด้วยการทุ่มหินหรือไม่ เจตนาของพวกเขาก็คือท้าทายพระเยซูเจ้าโดยใช้หญิงคนนี้เป็นเครื่องมือเพื่อมาโต้เถียงและจัดการกับพระองค์ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก มีคนเอาศาสนามาเป็นความชอบธรรมเพื่อประหารคนมากมาย ทุกวันนี้เรื่องก็ยังเป็นเช่นนี้ คนจำนวนมากถูกตัดขาดและถูกขับไล่ออกจากหมู่คณะ เพราะถูกอ้างว่าทำผิดกฎของพระเจ้า กฎหมายและธรรมประเพณีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกีดกันคนบางประเภทออกไป ตัวบทของยอห์นบทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด สามารถเป็นกระจกสะท้อนความชอบของเรา ในขณะที่อ่านให้เราพยายามสังเกตท่าทีคำพูดและการกระทำของผู้ที่ปรากฏอยู่ในเรื่อง เช่นธรรมจารย์ ฟาริสี สตรี พระเยซูเจ้า และประชาชน ตัวบทที่เราอ่านในวันนี้เป็นตัวบทต่อจากเมื่อวาน ซึ่งเล่าเรื่องหญิงที่ถูกจับได้ขณะทำผิดประเวณี เราพบพระวาจาของพระเยซูเจ้าอีกตอนหนึ่ง ในยอห์นบทที่แปดกล่าวว่า เราเป็นแสงสว่างส่องโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิต ประโยคนี้ก็นำมาซึ่งการถกเถียงในระหว่างชาวยิวเช่นเดียวกัน เรื่องของหญิงที่ต้องถูกตัดสินประหารชีวิตตามกฎบัญญัติ แต่ได้รับการอภัยจากพระเยซูเจ้า ถูกนำมาแทรกตรงกลางระหว่างคำกล่าวทั้งสองตัวบท อันนำมาซึ่งการโต้เถียงเช่นเดียวกัน พระวาจาทั้งก่อนและหลังตัวบท ชี้เห็นว่าเรื่องราวถูกนำมาใส่ไว้ที่นี้ เพื่อบ่งบอกความจริงประการหนึ่งว่า พระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นความสว่างของโลก ทำให้ชีวิตของประชาชนมีความสว่างสดใสขึ้น นอกนั้นพระองค์ทรงประยุกต์ใช้กฎบัญญัติได้ดีกว่าบรรดาชาวฟาริสีมากนัก ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน